ตอนนี้ผมรู้สึกมันค่อนข้างที่จะใกล้มืดแล้วนะครับผม แล้วพอใกล้มืดเนี่ยมันก็จะมีผีตัวหนึ่ง ที่มันคอยจ้องจะเล่นเรานะทุกคนนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เมื่อกี้ผมไม่น่าคิดไปเองนะทุกคน ตอนที่ผมกำลังรดน้ำต้นไม้อะผมได้ยินเสียง เหมือนฝีเท้าเดินเข้ามาหาเรานะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมเปิดประตูไม่ได้ ฮัลโหลโอเคมันต้องเปิดเข้ามา ไปครับ อะไรเนี่ย ไอ้ลุง โอ้ my god เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย ไม่เอานะเพื่อนไม่ตลกนะเว้ย โอ้ เอาแล้วนะครับทุกคนฮะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Nightmare Five Clap Clap นะครับผมซึ่งไอเกมนี้เนี่ยผมได้ไปเจอเห็นใน YouTube เยอะมากเลยนะก็คือแบบมีคนเขาเล่นกันเยอะมากไอผีแบบตบมือเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าไอผีตบมือเนี่ยมันจะโผล่มาเป็นลักษณะยังไงนะครับแต่คือแบบมันชื่อว่า Clap Clap ใช่ไหมมันก็น่าจะแบบเป็นการตบมืออย่างงี้เนาะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าไอ้ผีแคปแคปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เหมือนเนื้อเรื่องจะแบบ ตัวเราน่าจะเฝ้าบ้านอยู่บ้านในตอนกลางคืนบ้างอะไรประมาณนั้นนะฮะ จากที่ผมอันนี้ไปดูรูปมานะอันนี้เดา อู้เดือนตุลาคมนะฮะ ก็คือปีโอ้20กว่าปีแล้วนะทุกคนนะ อันนี้เนี่ยเหมือนมันเขียนว่าผมเนี่ยได้เห็นเรื่องราวอะไรบางอย่างบนหนังสือพิมพ์เหมือนเป็นการดูแลบ้านเหรอ มันใช้คำว่า house sitting job ก็น่าจะเป็นแบบการดูแลบ้านอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้ ก็ว่าอยู่นะครับเห็นในตัวอย่างเหมือนตัวเราอยู่ที่บ้าน โอเค อะไรอ่ะ เหมือนเราเดินทางมาถึงบ้านที่เราต้องมาดูแลแล้วนะครับ คนนี้คือน่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราใช่ไหม สวัสดีครับเจเอาไม่ใช่เจอันนี้ผู้ชาย ขอโทษนะครับผมเนี่ย จะมาหาบ้านหลังนี้น่ะว่าแต่คุณพอจะรู้หรือเปล่าว่าบ้านนี้มันตั้งอยู่ที่ไหน พี่ชายรู้หรือเปล่า ใช่ฉันรู้ว่าแต่นายเนี่ยต้องการมองหาบ้านหลังไหนเหรอ ผมเนี่ยอยากจะมาบ้านของคุณมาซิมน่ะคือเขาเนี่ยจ้างผมมาทำงาน โอเคฮะมาซิมอย่างนั้นเหรอดูน่าสนใจดีนี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันพาไป โอเคครับเอ๊ะโอเคก็เป็นว่า ยินดีที่ได้เจอคุณแล้วกันนะคุณมาโก้แล้วว่าแต่คุณน่ะบอกผมด้วยนะได้ไหมว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน ได้อยู่แล้วมันเนี่ยเป็นบ้านtwo house down เป็นบ้านแบบบ้านสองแถวเหรอใช่ปะอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ เขาบอกว่ามันอยู่แถวแถวนี้นะครับทุกคนแล้วก็แถวนั้นเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านคนที่ชื่อซาโวด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันนะครับคุณมาโค ผมเนี่ยติดหนี้คุณจริงๆเลย เอเขาบอกว่าบ้าน เขาใช้คำว่า two house town นะครับเป็นบ้านสองแถวเหรอ เอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดินไปเรื่อยๆก็น่าจะเจออ๋อนี่ไงฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านถึงแล้วนะฮะที่เราต้องมา ไปลองเข้าไปในบ้านดูเอ้าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเหมือนกุญแจเนี่ยเขาซ่อนไว้ตรง backyard ก็คือสวนหลังบ้านนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเรา ลองไปดูสวนหลังบ้านสิ อันนี้คือผมแบบรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเขาทำภาพได้ค่อนข้างที่จะแบบมันเป็นเกมสยองขวัญแนวพิกเซลอะเนาะ แต่คือผมรู้สึกภาพมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยจริงๆนะครับโอเคเขาบอกว่ากุญแจเนี่ยมันถูกตั้งไว้ตรงกระถางต้นไม้ ใช่ไหมกระถางต้นไม้ โอเคอุ้ยแต่สนามหลังบ้านเขาใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะอันนี้ใช่ไหม โอเคตอนนี้เนี่ยเราได้กุญแจมาแล้วนะครับ ลองไปใช้ดูซิว่ามันจะเปิดประตูได้หรือเปล่า แต่คือ <laughs> อันนี้คือเรามาเฝ้าบ้านคนเดียวใช่ไหมทุกคนมันไม่ได้มีใครอยู่บ้านใช่ไหม ไปครับ เข้าไปในบ้านอุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมันมืดอ่ะทุกคน ทำไมข้างในบ้านมันมืดจัง เดี๋ยวนะผมเปิดไฟได้ไหมเนี่ยทุกคน <laughs> ไฟที่นี่มันเป็นระบบอัตโนมัติว่ะอะไรวะ เฮ้ยระบบอัตโนมัติอย่างนั้นเหรอ ไอ้บ้านหลังนี้นี่มันช่าง smart ซะเหลือเกิน <laughs> เออไอตัวในเกมคิดเหมือนผมนะฮะไฟมันติดโดยอัตโนมัติเลย โอเคครับเหมือนเราจะต้องไปอ่านโน้ตบนตู้เย็นนะครับเหมือนจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะฮะ สวัสดี Mister House Sitting House Sitting เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจความหมายมันที่แท้จริงนะแต่น่าจะแปลว่าแบบผู้ดูแลบ้านที่ได้รับจ้างมาอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจที่เราต้องทำนะก็คืออย่างแรกเนี่ยให้เราไปเช็ค mailbox ก็คือไอ้กล่องเมลที่รับหน้าบ้านนะฮะแล้วก็อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ส่วนอันที่3เนี่ยก็แค่ทิ้งขยะให้นะฮะอุ้ย ภารกิจก็ไม่มีอะไรมากนะทำแค่3อย่างนะครับทุกคน โอ้โอเคแค่ทำตาม list ไปสินะ ช่างง่ายซะเหลือเกิน เอ๊ะว่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยฉันควรที่จะไปสำรวจห้องรอบๆแถวนี้ก่อน โอ้โห สำรวจบ้านนะครับทุกคนจังหวะนี้ อันนี้คือ โอ้ game นี้มันแบบตอนเปิดประตูมันค่อยๆแง้มนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมห้องนี้มันมืดจังวะไฟไม่เปิดให้เหรอ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้คือผม เอ้าเพิ่งมารู้เลยนะครับ ก็คือ ระบบไฟบ้านของไอ้บ้านหลังนี้เนี่ย มันใช้ระบบแบบเสียงในการเปิดไฟในการปิดไฟนะครับ ก็คือการตบมือนั่นเอง ก็คือผมอาจจะต้องกดตบมือแล้วก็ตบมือ2ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการปิดเปิดไฟนะครับ เฮ้ย อันนี้ก็แบบก็ดูง่ายดีนะในการเปิดไฟก็เพราะว่า ปกติ game นี้เราจะต้องแบบ ไปหาปุ่มสวิตช์เปิดไฟเองใช่ไหมในที่มืดแต่นี้คือแบบมันสามารถตบมือเองได้เลยนะครับ เฮ้ย อันนี้เจ๋งดี ลองไปสำรวจด้านบนดิ ตบไฟข้างบนได้ปะตบมือข้างบน อ๋อนี่ไง อ๋อพอเราเดินขึ้นมาแล้วเราตบมือไฟมันก็จะติดนะครับ อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเข้าไปนะครับ ห้องนี้มันล็อก โอเคเข้ามาห้องนี้แล้วกันนะ โหจริงคือแบบไอ้ผมก็หาตั้งนานไอ้ไฟฉายมันอยู่ไหนวะ สรุปมันคือเราต้องใช้การตบมือนะครับในการเปิดไฟ โอเคอันนี้น่าจะเป็นห้องของเจ้าของบ้านนะครับ โหประเด็นคือเกมนี้แบบผมไม่ชอบระบบเปิดปิดประตูเลยอะ คือแบบมันต้องใช้เมาส์ลากอะทุกคน โอเคอันนี้เป็นห้องซักผ้านะครับ มีน้องเป็ดด้วย <laughs> อะไรวะนะน้องเป็ด โอเคอันนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับที่เราต้องมาสำรวจ เปิดเข้าไปสิ ว้าวอันนี้ห้องนอนห้องนี้สวยมากนะฮะ เห็นวิวจากด้านนอกเลย โอ้บ้านหลังนี้ก็ดูปกติดีนะไม่น่ามีอะไร เอาเป็นว่าไป checklist กันดีกว่าว่าเราต้องทำอะไร ก่อนอื่นนะครับเราลงไปด้านล่างกันก่อน <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนแล้วถ้าสมมติผมมาตรงกลางบ้านแล้วกดตบมือ เอาเป็นว่าห้ามกดตบมืออีกครั้งโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดไฟไปทั่วบ้านแล้ว ผมจะไม่ปิดไฟโดยเด็ดขาด โอเคครับตอนนี้ ใน quest เขาบอกว่าให้เราไปเช็คอีเมลนะครับหน้าบ้าน มาดูกันซิว่าใครส่งอีเมลมาหาเราบ้าง อะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นอันนี้เป็นใบคนหายนะครับ ได้โปรดช่วยตามหาที่ คุณเคมเคิลนะฮะ โอ้ my gosh น่าจะเป็นคนทำ game ป่ะเนี่ย <laughs> เอารูปตัวเองมาใส่ไว้ อะไรวะเนี่ย ก็คือเหมือนตัวเราพูดว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแล้ว เหมือนอารมณ์แบบคนที่หายตัวไปตัวเรามันกังวลว่าเป็นเจ้าของบ้านเหรอ ไม่มั่นใจครับเมื่อกี้อ่านไม่ทัน โอเคครับเอาเป็นว่าช่างมันนะครับเดี๋ยวเราไปสวนหลังบ้านเพื่อที่จะไปรดน้ำ ต้นไม้กันดีกว่า เดี๋ยวลองมาตบมือหลังบ้านซิว่ามันปิดไฟได้จริงหรือเปล่า อ๋อโซนนี้ก็คือตบมือได้นะครับมันไม่สามารถปิดไฟได้ หรือถ้ามาตรงนี้ล่ะ อ๋อโอเคก็ตรงโซนสวนหลังบ้านเนี่ยไฟจะเปิดไว้ตลอดนะครับ ก็คือแบบไม่สามารถปิดนั้นได้นั่นเอง โอเคซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องไปที่โรงรถก่อนนะครับเพื่อที่จะไปเอาไอ้ที่รดน้ำต้นไม้ ผมเอาจริงคือแบบ ผมเพิ่งเคยเห็นเกมที่มัน <laughs> ใช้ระบบตบมือในการเปิดไฟนะฮะ ก็คือถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะทันยุคสมัยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบ้านที่มันแบบแพงๆมันก็จะมีระบบเปิดไฟในตัวเองนะทุกคนนะ อ๋อ อ๋อ คือเกมนี้มันเล่นกับกฎฟิสิกส์เว้ยทุกคน คือมันจะต้องเอียงไอ้เฮ้ยเฮ้ยว่าแต่มันยากนะเนี่ยทุกคน เฮ้ยเอาจริงมันยากนะเนี่ย โอเคครับ คือต้องเอียงไอ้อันนี้ให้มันตรงกับต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะแบบเป็นการเทน้ำลงไปเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ จุดหนึ่ง ว่าแต่โอ้โหเหลือจุดนี้นะฮะ <laughs> เฮ้ย เกมนี้คือแบบผมบอกเลยมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกโคตรทันสมัยเลยนะ <laughs> เออทั้งระบบแบบตบมือเพื่อเปิดไฟนะครับ แล้วก็การเล่นกฎฟิสิกส์เอียงไออันนี้นะฮะเพื่อที่จะรดน้ำ โอเค ผมก็จะค้างไว้ท่านี้แหละนะครับ เพื่อที่ เราจะได้รดน้ำอย่างสะดวกนะฮะแล้วก็รวดเร็ว โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกมันค่อนข้างที่จะใกล้มืดแล้วนะครับผม และพอใกล้มืดเนี่ย มันก็จะมีผีตัวหนึ่ง ที่มันคอยจ้องจะเล่นเรานะทุกคนนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เมื่อกี้ผมไม่น่าคิดไปเองนะทุกคน ตอนที่ผมกำลังรดน้ำต้นไม้อะผมได้ยินเสียง เหมือนฝีเท้าเดินเข้ามาหาเรานะเว้ย เฮ้ยอันนี้พูดจริงนะเว้ย ทุกคนได้ยินปะ ทุกคนได้ยินปะเฮ้ยเมื่อกี้ผมยังได้ยินอยู่เลย คือมันแบบเป็นเสียงเท้าเดินเข้ามาหาเราเลยอะเมื่อกี้เฮ้ยอันนี้พูดจริง โอเคครับผมจะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ โอเคครับต่อไปเนี่ยก็คือ ไปเอาขยะไปทิ้งนะฮะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยผมว่ามันไม่น่าใช่แล้วนะ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาใกล้เรานะครับ คือตอนที่เรารดน้ำต้นไม้มันเหมือนแบบมันมีคนแอบมองเราอยู่อะ โอเคคืนนี้เราต้องเอาขยะไปทิ้งด้านนอก ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมเปิดประตูไม่ได้ ฮัลโหลโอเคมันต้องเปิดเข้ามา ไปครับ อะไรเนี่ย ไอ้ลุง ไอ้ลุงมันพูดว่าหยุดเดี๋ยวนี้เลยอะไรอะ โอเคครับเราสามารถเลือกตอบได้นะครับเลือกเป็นการพูดตอบลุงเขาได้นะด้านขวา นี่ลุงทำผมกลัวนะไอ้บ้าส่วนที่สองเนี่ยคุณเป็นใครกันตอบอันนี้นะฮะ โอ้นี่ลุงน้อยผมกลัวนะครับเนี่ย ลุงเนี่ยเป็นเอเจนต์ที่ชื่อลิสโตลิโน แล้วลุงก็เนี่ยก็ต้องการที่จะมาถามคำถามไอ้หนุ่มอะไรสักข้อหนึ่งอะไรวะถามแล้ววะ ถามมาเลยครับลุงมันมีอะไร ก็พวกเราเนี่ยได้รับการรายงานมาว่าไอ area นี้เนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติแล้วก็แปลกๆเกิดขึ้นแถวนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องการที่จะมาหาหลักฐานข้อพิสูจน์ อ่าใช่ใช่ผมเนี่ยก็เคยได้ยินเหมือนกันแต่ทุกอย่างเนี่ยปกติดีที่นี่แค่เอาจะ <laughs> คือผมแค่จะเอาขยะไปทิ้งเองเออมันไม่มีอะไรครับลุงมันแบบมันน่าจะเป็นพูดถึงไอ้ผีตัวนั้นแน่เลยไอ้ผีที่มันตบมือนะฮะหรือเปล่าเอ้ยนี่ลุงบ้าหรือเปล่าผมเนี่ยแค่จะมาทิ้งขยะเอง เออคือตัวเรามันแค่จะทิ้งขยะนะครับอันนี้คือมันสงสัยเราเหรอหรือว่าอะไร โอเคงั้นก็เป็นว่าคอยระแวดระวังเข้าไว้เปิดตาแล้วก็เปิดหูแล้วกันนะเอาเรา <laughs> คือมันเหมือนเป็นการเล่นคำนะฮะก็คือแบบkeep open your eye ก็คือระวังระแวดระวังก็คือเปิดตาแล้วก็แบบหูเนี่ยก็ต้องระวังฟังทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ โอเคครับ เหมือนลุงเขาก็มาเตือนแหละในๆนะครับว่าแบบมันมีอะไรแปลกๆนะครับซึ่งอะไรแปลกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร โอเคก็ขอบคุณแล้วกันนะลุงที่มาเตือน ไม่มีปัญหาเอาเป็นว่าขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะที่นี่ โอ้ลุงนี่ผมว่าลุงอันตรายกว่าไอ้ผีนั่นอีกนะเนี่ย หัวใจแทบวาย โอเคครับตอนนี้ลุงเขาก็เดินจากไปแล้วผมก็ขยะมาทิ้ง ไป เรียบร้อยนะฮะ โอเคตอนนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปหา ลุงเฮ้ยลุงลุงลุงกลับมาก่อนลุง ลุง ลุงกลับมาก่อน ลุงผมเจอผี ลุง <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะ ผมเห็นมือยาวๆ ข้างๆหน้าต่างนะครับมันเหมือนมันเป็นทำการตบมือแล้วไฟในบ้านมันก็ดับหมดเลย โอ้ my god ประเด็นคือเราเรียกลุงกลับมาไม่ทันแล้ว อะไรวะเนี่ยเอ้ยประเด็นคือผมเปิดไฟไม่ได้ด้วย โอเคเปิดได้แล้ว ใครมันมาปิดไฟในบ้านเนาะเมื่อกี้ อุ้ยอะไรอะน้องชาย น้องชาย ผีอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย เสียงอะไร เสียงมันมาจากข้างบนบันไดนะครับเขาบอกว่าให้เราไปเช็ค ให้เราไปเช็คข้างบนบันได อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยผีโคตรเลื้อนอ่ะผีมันมาปิดไฟทั่วบ้านเลยทำไมไอ้ห้องนี้ประตูมันเปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวนะ โอเคห้องนี้ปลอดภัย <laughs> ก็คือเหมือนเราจะต้องแบบไปตบมือเปิดไฟเช็คที่ละห้องเลยนะครับทุกคนตอนนี้ โอเคครับ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ตอนนี้ทุกอย่างปกติดี โอ้ตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลย ฉันคิดว่าฉันจะไปกินอะไรบางอย่างแล้วก็ไปเข้านอน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องไปหาอะไรกินแล้วนะครับ แต่คือประเด็นก่อนอื่น ใครมันมามือบอนปิดไฟ อย่าให้เจอนะ เดี๋ยว โดนผมมัดตรงแค่นั้นแหละ อุ้ย มีซีเรียลนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราหยิบชามซีเรียลนะครับ ขึ้นไปข้างบนห้องนอนใช่ไหม คือเอาซีเรียลไปกินบนห้องนอนเนี่ยนะ โอ้ยสุดยอดไปเลยฮะตัวเรา ไปครับทุกคน ขึ้นห้องนอนกันดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเคนี่ห้องนอน คงไม่มีอะไรหรอกเนาะ อ่ะเอาซีเรียลวางไว้นะครับ ใช่ปะเอาซีเรียลมาวางไว้ตรงนี้ on bed อ๋อนี่ไงเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้ ไป เฮ้ย อันนี้คือบ้านเขาหรือบ้านเราเนี่ย คือ <laughs> แบบมานอนบ้านแล้วก็แบบเอาอาหารมากินบนเตียงนะฮะโคตรชิล โอเคเปิดทีวีไปนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนตัวละครเรามันง่วงปะเนี่ย เอ๊ะ เหมือนตาตัวเรามันจะเริ่มปิดนะฮะ โอ้ my god โอ้เรียบร้อยหลับไปแล้ว หลับไปแล้ว จังหวะนี้แหละ เสียงอะไร เหมือนตัวเราตื่นมา เวลา 2:43นะครับ ใกล้ตี 3อุ้ย โอ้ น้องชาย พี่ชาย ทุกคนเห็นแบบผมที่ผมเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมว่ามันไม่น่าใช่แล้ว เฮ้ยผมจะลุกขึ้นยังไงโอเคตอนนี้เราลุกขึ้นมานะครับ นั่นมันคือบ้าอะไรกันวะมันคืออะไรวะทุกคน เมื่อกี้ผมมองไม่ชัดนะครับผมมัวแต่ดูนาฬิกานะครับทุกคน โอ้ประเด็นคือทำไมทีวีมันซ่าอย่างนี้เนี่ย สัญญาณมันขาดหายเลยไง โอ้โห บ้านไฟดับหมดเลยทีนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เหมือนในห้องที่มันล็อกตอนนั้นมันแบบ อยู่ดีๆมันก็เปิดแล้วนะครับเหมือนข้างในมันมีอะไรสีแดงๆด้วย เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิมันคือห้องอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันคือห้องอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครตบมือแล้วเมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรมันผ่านหน้าผมไปแวบหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ มันแค่แวบเดียวเองนะ วัดอันนี้เป็นห้องอะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นห้องที่ไอ้เจ้าของบ้านพยายามจะซ่อนไว้นะครับมันคือห้องอะไรวะ เอาเป็นว่าผมควรกลับออกไปดีใช่ไหมทุกคนตอนนี้ ไอ้ตัวนั้นมันปิดประตูไฟบ้านหมดเลยอะ โอ้ my god เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย ไม่เอานะเพื่อนไม่ตลกนะเว้ย ผมว่าผมไม่ไหวแล้วมันต้องเปิดมวยไทยกันสักยกแล้วมาดิมาดิมา มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำตอนนี้เคลียร์นะครับไม่มีอะไร วิ่งวิ่ง ประตูล็อก มันไปไหนอะ อุ้ยอุ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่า เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยผมสามารถจูอ้อมมันได้ปะวะ จุกจุก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูล็อกทุกคนผมหนีออกไปไม่ได้ เอาไงดีวะ โอ้ my god เฮ้ยผมควรหนีออกไปที่ไหนอะ ทางหน้าต่างเหรอ โอเค พังหน้าต่างหนีออกไปแม่งเลย อะไรวะเนี่ย นั่นมันคือบ้าอะไรวะ ฉันคิดว่าฉันควรที่จะไปออกไปจากที่นี่ให้ไกลที่สุด โอ้ my god เฮ้ยผี game นี้มันโคตรดุอะเอาจริง คือมันโผล่มาทุกมุมแล้วก็แบบ มันไล่เราในจังหวะที่แบบไม่ควรไล่นะครับก็คือมุมแคบ อะไรวะเนี่ย อันนี้คือผมรอดหรือยัง โอ้ my god เกือบโดนตอกคาบ้าน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้วิ่งออกมาแล้วก็รีบไปหาสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดแถวนี้ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเจอกับเพื่อนบ้านที่ชื่อมาร์โค คือเหมือนผมอะไปเจอร่างของเขาอยู่ในบ้านฮะ อย่าบอกนะเพื่อนบ้านมาโคเสียชีวีแล้ว โอ้ my god แล้วคือเขาก็บอกว่าไอ้เพื่อนบ้านคนที่ชื่อซาโวที่หายตัวไปนะครับ ก็เหมือนถูกไอ้ตัวนี้จัดการหรอไม่มั่นใจอะ มันเป็นผีอะไรวะทุกคนผีตบมืออะ เฮ้ยผีนี่น่ากลัวนะมันตบมือทีไฟบ้านดับอะเอาจริง อะไรวะเนี่ย โอเคครับก็คือเหมือนสรุปเนื้อเรื่องตัวเราจะรอดนะครับ แล้วก็แบบเหมือนสรุปว่าแบบเรื่องราวคนที่หายไปหรืออะไรเนี่ย มันก็โดนไอ้ผีตัวนี้ตอกหมดเลยนะทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนก็ถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกด sub ให้ผมกันด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะในการนำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็สามารถสนับสนุนเกมที่ผมเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันฟรีเนาะเกมนี้นะฮะก็สามารถแบบมาโหลดมาเล่นเองกันได้นะ ในเว็บแบบ ITCH เลยนะฮะพิมพ์ตามนี้นะฮะ คือแบบผู้พัฒนาเขาแบบสุดจริงนะฮะ เขาทำเกมได้แบบสุดยอดจริงนะฮะแล้วแถมแบบให้เล่นฟรีด้วยนะทุกคน โอเค ทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ ฝันดีนะครับผม